พี่น้อง อันนี้มา อัปเดตหัวมันเฮา ฟันกองไว้แล้ว มื้อนี้เอาไปขายแล้วหกตัน เดี๋ยวโลสองบาทสามสิบพี่น้อง ตันละสองพันสาม มื้อนี้เอาไปขายได้หกตัน ฟันกอง เอาไปโวเบิร์ด มันเต็มเทเลอร์ก่อน เดี๋ยวลายกองเนี่ย นี่เอาไปล็อกมัน ไป ช่วงนั้นไปหัน ไป หัน เดี๋ยวหกตัน ไล่กลัวอยู่ ไล่กลัวอยู่ดอก นี่ ไล่ก็กลัวนี่แหละได้หกตัน แต่ก็ไข่ดอก ดีก็บ่ได้แล้วพี่น้อง พันกองไว้ หลายกองแล้ว มันนี้ท่านได้ฟัน เหลืออยู่ห้าเหลืออยู่ห้ากองหกกอง ท่านได้ฟัน มันนั่นฟันแล้วแล้ว มันนี่ก็ตัดต้นไว้แล้ว มันท่านได้ตัดต้น เก็บกองไว้ นั่นฟันเป็น ฟันแล้วมาแล้ว เด้ โอ้ท่านได้ฟันมานี่ก็จะได้อยู่หกตัน กับหมูฟันไว้แล้วเนี่ย นี่สิบ่ได้ แต่ประมาณสี่ตันนี่ก็ได้อยู่ เพราะมันหน่อยก็นั่นล็อกนั่น ได้อยู่ สี่ห้าตันนี่ละมั้งหมูที่เหลืออยู่นี่ยังท่านได้ ฟันแล้วครับยังท่านได้เอาขึ้นไปเนี่ย โมไปขายแล้วได้หกตัน อยู่นี่ก็ประมาณห้าตันก็ได้อยู่หรอก โมฟันแล้วแล้วเนี่ย กับเหลืออยู่นี่ห้ากองหกกอง อันนี้เหลืออยู่ นี่ท่านได้เครื่องหรอก ตลอดหนานี่ยังค่อยสิเครื่อง